สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะคลิปนี้นะฮะก็จะมาแนะนำนะครับมีข้อมูลดีๆมาฝากให้กับทุกคนแล้วนะครับก็คือเราถ่ายคลิป ครั้งเดียวนะครับเราสามารถลงได้ทั้งคลิปยาวแล้วก็คลิปสั้นนะฮะในเวลาเดียวกันนะฮะก็คือให้เราถ่ายเป็นคลิปยาวนะครับเราก็ลงโพสต์ปกตินะตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับเราก็จะได้ทั้งคลิปยาวนะครับเมื่อเรากดโพสต์คลิปยาวไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเด้งเครื่องมือขึ้นมานะครับมันเป็นเครื่องมือสำหรับทำคลิปสั้นก็คือเอาคลิปยาวนั่นแหละฮะมาตัดเป็นคลิปสั้นเราก็เลือกช่วงนะทุกคนนะว่าเราจะเอาช่วงไหนไปลงคลิปสั้นนะครับช่วงที่ว่า คนเห็นปุ๊บอยากดูวิดีโอยาวนะครับเราก็โพสต์ลงเป็นปกติเนี่ยคลิปสั้นก็คือคลิป Reel นี่แหละนะทุกคนนะครับแล้วก็ข้อดีของคลิป Reel เนี่ยคลิปสั้นเนี่ยอย่าลืมไปตั้งค่าให้มันผูกกับคลิปยาวนะทุกคนมันสามารถผูกได้นะครับเมื่อคนเนี่ยกดเข้ามาดูคลิป Reel ของเราแล้วใช่ไหมฮะก็สามารถคลิกมาดูคลิปยาวในหน้าคลิปสั้นได้เลยนะฮะทุกคนมัน work มากเลยนะ work มากดีมากนะครับก็ลองทำกันดูนะฮะประหยัดเวลาในการตัดต่อคลิป นะฮะโอเคนะครับไปดูกันเลย
ครับ ให้เราเข้ามาที่หน้าเฟซตัวเองนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาอัปโหลดคลิปยาวนะครับ ตรงคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ คลิกเข้ามาได้เลย จากนั้นนะฮะให้เรากดตรงเมนูรูปภาพและวิดีโอนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกคลิปที่เราจะเอาลงนะครับ จากนั้นเราก็อธิบายนะหัวนะครับ หัววิดีโอ เมื่อเราพิมพ์นะฮะคำอธิบายนะฮะใต้บนคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด ถัดไปได้เลยนะฮะ ใครที่สามารถสาธารณะตามนี้เลยนะทุกคนนะ การแชร์ไปยังกลุ่ม ก็จะปิดดูนะครับ จากนั้นกดโพสต์นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยคลิปยาวของเรานะครับ ถูกโพสต์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับจะมีนะฮะเมนูเนี่ยเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราสร้างคลิปสั้นนะครับ ก็คือคลิปรีวของเรานะฮะ เราก็ลองเลยนะครับทุกคน
สวัสดีครับ
นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรามาเลือกช่วงนะครับ
ดูห่างตา
ให้เรามาเลือกช่วงนะครับ ว่าเราจะต้องการใช้คลิปสั้นนะฮะช่วงไหนนะครับ
แสนสองแล้วถ้า
ในการมาทำคลิปรีวนะครับ
คือ
โอเคนะครับ เมื่อเราเลือกช่วงนะฮะที่เราจะเอามาทำคลิปรีวเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เรากดเรียบร้อยนะครับ กดถัดไปนะครับ เหมือนเราลงคลิปสั้นเลยทุกคนนะ มันก็จะรอประมวลสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ใส่คำอธิบายนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะทุกคนนะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ทุกคน แล้วก็มาสังเกตตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ อันนี้นะทุกคนนะ เชื่อมต่อคลิปรีวของคุณกับวิดีโอ ก็คือไปเชื่อมต่อคลิปรีวตัวนี้นะฮะกับวิดีโอยาวอีกที เราต้องเชื่อมนะครับ ทุกคน เชื่อมนะครับ ให้เราคลิกสามเหลี่ยมตรงนี้เข้ามานะครับ คลิกเข้ามา ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมตัวนี้มันยังไม่ได้เชื่อมนะทุกคนนะเราก็ต้องกดเชื่อมนะครับ กดเชื่อมต่อ ข้อดีของการกดเชื่อมต่อนะครับ ก็คือเวลาคนอื่นเนี่ยเขาเข้ามาดูคลิป Reel ของเราเนี่ย มันจะลิงก์มาที่คลิปยาวนะครับนั่นแสดงว่ามันทำให้เราเนี่ย มีโอกาสนะครับถูกเขาเรียกถูกดูคลิปทีเดียวเนี่ย2คลิปเลยนะครับโอเคนะครับทุกคน ให้เรากดย้อนกลับนะครับ แล้วก็กดแชร์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้กับคนอื่นได้รู้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะฮะ โพสต์ทีเดียวได้2คลิปนะครับ